สวัสดีครับสอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะตัวนี้ก็เป็นกล้อง SLR นะครับเป็น Pentax นะครับ SP นะ ก็ตัวนี้จริงๆผมเคยสอนการใช้งานไปค่อนข้างหลายครั้งนะฮะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะ โอเคเริ่มจากตัวเลนนะครับ เลนระยะ 55 มิลนะครับ f2 นะตัวนี้ สวยใสนะจะสังเกตว่ามันมีโค้ด อยู่นะครับโค้ดที่ เนี่ยเห็นไหมที่มันสะท้อนไฟอยู่นะ เป็นออกสีทองทองนะฮะอันนี้ ถัดมานะเป็น ตัววงแหวนสำหรับโฟกัสนะครับ นี่ วิธีการโฟกัสก็คือมองในช่องมองตรงนี้ หมุนโฟกัสพอภาพชัดกดถ่ายนะฮะ ถัดมาตรงนี้ เป็นค่า f นะครับแคบสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 16 นะครับแล้วกว้างสุดอยู่ที่ 2 นะครับ ก็ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลออย่างนี้ ก็ใช้ f2 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ลองแบบ f 2.8 ดูก่อนนะ f4 f 5.6 เนี่ย สำหรับถ่าย portrait นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบถ่ายวิวเป็นหลักนะครับเป็นถ่ายวิวถ่าย street นะฮะ ต้องการความคมชัดทั้งภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ f16 นะครับ 16 11 8 เนี่ยประมาณเนี้ยได้นะครับ โอเคถัดมาถอดเลนนะครับถอดเลนก็หมุน ออกนะครับ เลนเป็นเกลียวนะฮะ แบบนี้ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยใสนะฮะโอเค วิธีใส่ก็หมุนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ก็หมุนให้แน่นนะครับ ก็ระวังอย่าให้มันปีนเกลียวนะฮะแค่นั้นเอง โอเคฮะถัดมาตรงนี้สำคัญมากนะครับเป็นตัวตั้งเวลาถ่ายนะ ถ้าใช้ผิดวิธีเนี่ยมันอาจจะทำให้กลไกของกล้องเนี่ยมันค้างได้นะครับ วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับก็คือขึ้นชัตเตอร์ก่อน ดันตัวตั้งเวลาถ่ายลงนะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มเล็กๆตรงนี้ ก็กดตรงนี้ครับ ก็ประมาณ10 วินะฮะ เรียบร้อยนะฮะแค่นี้เอง ประมาณนี้นะครับ โอเคถัดมาดูตรงนี้ ด้านข้างนี้นะฮะเป็นตัว เปิดปิดวัดแสงนะครับ ก็ถ้าเกิดต้องการใช้วัดแสงของกล้องเนี่ยก็ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นไปให้สุดนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องก็ปิดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราขึ้นชัตเตอร์เนี่ย กดถ่ายหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเด้งลงมานะครับ มันเป็นการ ไม่ให้เราเปิด ค้างไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะ ตรงนี้เป็น จะเห็นว่ามีเขียนว่า auto นะครับ แนะนำให้ตั้งเป็น auto ไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหม auto นะครับ ด้านล่างจะเป็น manual นะฮะ ก็ดันไปที่ auto นะฮะ มันจะวัดแสงค่อนข้างง่ายกว่านะครับ โอเค ถัดมาด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ ตรงนี้เป็น hot shoe เสียบแฟลชนะครับ แฟลชที่ใช้เนี่ยมันต้องใช้แบบแฟลชที่เป็นรุ่นเก่านะครับ ที่มีสาย sync นะฮะ เวลาใช้แฟลชก็เสียบตรงนี้ แล้วก็ sync แฟลชเข้าตรงนี้นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ดันไปที่ speed 60 นะครับสำหรับ sync แฟลชนะ เนี่ย จะเห็นว่ามีตัว X อยู่ด้านหลัง 60 นะครับ แค่นี้เอง ถัดมาก็ตรงนี้ก็เป็น speed ชัตเตอร์นะครับ สูงสุดก็ 1,000 นะฮะ 1,000 จะค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 1 นะฮะ 1 มันก็จะช้านะครับ 1 2 แล้วก็มีชัตเตอร์ B นะครับชัตเตอร์ B ก็ สำหรับคนที่ต้องการใช้ชัตเตอร์ที่ต่ำกว่า 1 ลงไปนะครับ พวก speed ต่ำๆนะครับ ก็ตั้งแต่ 15 เนี่ย ตั้งแต่ 15 นะ จนถึง B เนี่ยต้องใช้ขาตั้งกล้องกับตัวลั่นชัตเตอร์ช่วยนะครับ ถ้าเราถือถ่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้ ภาพออกมาเบลอนะครับ เพราะว่ามือเราสั่นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ แล้วก็ ตรงนี้จะเห็นว่ามีเขียนว่า ASA นะครับ เห็นไหม มันคือค่า ISO นะครับ ก็ตั้งตามฟิล์มนะ สมมุติว่าใส่ฟิล์ม ISO 200 เนี่ย เราก็ยกแหวนนี้ขึ้นแล้วก็หมุนไปที่ 200 นะครับ ตั้งตามฟิล์มทุกครั้งนะครับ ต้องตั้งทุกครั้งนะอันนี้ สมมุติว่าอย่างเงี้ย ฟิล์ม ISO 200 นะครับ ก็ยกแหวนก็หมุนไปที่ 200 แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมาตรงนี้ เนี่ยจะเห็นว่ามี เขียนว่าเนี่ย color อะไรอย่างนี้มันก็ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องตั้งนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันเป็น ตั้งสำหรับการลืมนะครับ การลืมว่าเราใส่ฟิล์มประเภทไหนอะไรประมาณนี้นะ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นฟิล์มสีก็ตั้งเป็นเนี่ย color ประมาณนี้ ก็เหมือนกล้อง SLR ทั่วไปนะครับ ที่มี อย่างมินอนต้าเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านหลังนะครับ เอาไว้กันลืมเฉยๆนะครับ บางรุ่นก็เป็นแบบที่เสียบ ซองกระดาษของ กล่องฟิล์มนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ข้างบนนี้นะฮะ โอเค ก็มีอะไรอีก วัดแสงนะครับวัดแสงก็ฐานที่ใช้วัดแสงก็เป็น ตรงใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ผมก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับฐานที่ใช้มันก็จะเป็น LR41 นะครับอันนี้ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับหาซื้อได้นะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวใส่ฟิล์มให้ดูนะครับก็ ยกอันนี้ขึ้นดึงนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ใส่ฟิล์มนี่ก็เหมือนกล้อง SLR ทั่วไปนะครับก็ใส่เข้าไป กดลงนะครับให้มันล็อก เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตรงแกนเนี่ย มันมี ร่องอยู่นะครับเนี่ยเห็นปะเล็กๆเนี่ย ก็เอาฟิล์มเนี่ยยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปขึ้นฟิล์มช่วยนะครับ สัก1ครั้ง2ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าหนามเตยเนี่ยมันเข้าร่องฟิล์มหรือยังนะครับ พอมันเข้าแบบนี้ก็ปิดฝาได้นะฮะ ปิดก็ปิดให้แน่นกดลงไปนะครับปึ๊บ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้ นี่จะเห็นว่ามันเป็น จุดอยู่นะครับก็ขึ้นให้มันเป็นเลข0แค่นั้นเอง ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็เริ่มถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงตัววัดแสงกันก่อนนะครับก็ เปิดวัดแสงตรงนี้นะฮะดันขึ้นไปนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะมันเข็มมันจะอยู่ตรง ด้านขวามือนะครับ ถ้าแสงมันพอดีเนี่ยก็ เข็มเนี่ยมันจะอยู่ตรงระหว่างกลางนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือเราตั้งค่า f ก่อน นะฮะสมมติว่าเราอยากใช้ f2 แล้วกัน f2 นะครับ เราก็มาดู ช่องมองตรงนี้ว่าวัดแสงเนี่ยเข็มมันอยู่ตรงกลางหรือยัง ถ้ามันยังไม่อยู่ตรงกลางก็ปรับค่า speed นะครับปรับยังไงก็ได้นะให้มันอยู่ตรงกลางแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยคือแสงพอดีนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นเข็มไหม เดี๋ยวผมจะเอามือบังนะครับให้มันมืดลงนะครับ เนี่ย เห็นไหมเห็นเข็มมันขยับไหม เนี่ยพอผมเอามือบังปุ๊บ เนี่ย เข็มมันก็จะขยับไปด้านบนนะฮะ ประมาณนี้แสดงว่าตอนนี้เข็มมัน วัดแสงมันคือ แบบนี้คือแสงพอดีนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะเอามือบังนะ เนี่ยเอามือบังหน้าเลนปุ๊บเข็มมันก็จะขยับนะครับเพราะว่ามันมืดนะฮะมันจะมืดลงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็แค่พยายามให้เข็มเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแค่นั้นเอง ก็อย่าลืมเปิดวัดแสงด้วยนะครับถ้าเกิดจะต้องใช้นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีถ่านหรือว่าถ่านหมดก็ ใช้เป็นแอป ในมือถือเอาก็ได้นะครับก็ง่ายๆนะฮะ หรือว่าใช้กดซันนี่16ก็ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าถ่ายครบ36รูปนะครับหรือว่าหมดม้วนเนี่ยตัวก้ามปูตรงนี้มันจะตึงนะฮะ มันจะขึ้นต่อไม่ได้นะอย่าไปฝืนดึงนะฮะ มันอาจจะทำให้ฟิล์มมันขาดได้นะครับก็ พอมันตึงหรือว่าหมดม้วนเนี่ย กดตรงนี้ นะครับกดให้มันยุบเข้าไปนะครับหรือว่ากดค้างก็ได้นะ กดค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า ยกอันนี้ขึ้นมาจะเห็นว่ามีลูกศรนะครับก็หมุนกอฟิล์มนะครับ หมุนไปเรื่อยนะจนกว่ามันจะฟรี อ่ะเรียบร้อยนะครับ ฟรีละเสร็จแล้วก็เปิดห้องฟิล์มนะครับ ปึ๊บ นี่ฟิล์มมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในนี้นะฮะ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับตัวนี้ ปิดฝาก็ปิดให้แน่นนะครับกดให้แน่นนะครับ ฟิล์มนี้ก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกน ประมาณนี้นะฮะกับกล้องตัวนี้ ถ้าถามว่ามือใหม่เนี่ยเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่อาจจะต้องฝึกฝนการโฟกัสการวัดแสงของกล้องอะไรเอานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครสนใจกล้องฟิล์มก็เข้าไปดูใน IG ได้นะโอเคฮะวันนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ